สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะครับ กลับมาพบกันใน EP ที่ 2.3 นะครับ EP นี้คุณครูพัลลภจะสอนพวกเราทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 5 นะครับ หน้าที่ 5 นะครับ จะเป็นแบบฝึกหัดที่ 1.2 นะครับ เรื่องการนับทีละ 5 นะครับ หัวข้อ 1 ใหญ่นะครับ ให้นักเรียนวงรอบภาพแสดงการนับทีละ 5 และเขียนตัวเลขแสดงจำนวนนะครับคุณครูพัลลภจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับในข้อ 1 ย่อยนะครับ โจทย์บอกว่าให้เรา วงรอบภาพแสดงการนับทีละ 5 ก็แสดงว่าเราจะต้องวงกลมล้อมรูปจำนวน 5 ชิ้นนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ครูพัลลภจะวงในแนวตั้งนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ ต่อไปนะครับ 1 2 3 4 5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  ครับ ตอนนี้คุณครูก็วงล้อมรูปภาพนะครับ ครบ ทุกรูปภาพแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมานับจำนวนแก้วกันว่ามีแก้วทั้งหมดกี่ใบนะครับ โดยให้พวกเรานับทีละ 5 นะครับ เริ่มกันเลยครับ 5 10 15 20 25 30 35 นะครับ คุณครูนับ 35 เป็นเสียงสุดท้ายนะครับ ดังนั้นเราใส่ 35 ลงไป เป็นคำตอบนะครับ ในช่องว่างนะครับ ในหัวข้อ 1 ย่อยนะครับ ก็จะตอบได้ว่านักเรียนป 2/1 มีแก้วน้ำ35 ใบนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในข้อ 1 ย่อยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ข้ออื่นๆที่อยู่ในหน้าที่ 5 นะครับ ให้นักเรียนทดลองทำด้วยตัวเองนะครับ หากมีข้อสงสัยก็ถามคุณครูเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกันใน EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ